สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับ ครูธงมีสั่งไมค์มาให้กับ อินฟูของกองรอพอนะครับ สนับสนุนไมค์หนึ่งตัวแต่เป็น สองไมค์นะครับ แต่ว่าหนึ่งอะแดปเตอร์ ตอนนี้ครูธงกำลังใช้ไมค์ตัวนี้อยู่นะครับ มันมีสองตัวนะครับ คือสองตัวแล้วก็ แล้วก็จะมีที่ชาร์จให้นะครับ อยู่ในนี้นะครับ ตัวนี้ใช้ดีนะครับของ เค เก้า นะครับ อันนี้มอบให้เป็นกำลังใจให้กับอินฟู อินฟูของกองรอพอนะครับ ต้นหนาวไปรับปริญญาอยู่ ตอนนี้ต้นหนาวไปรับปริญญาที่บ้านนะครับ ลาไปรับปริญญาอยู่ก็แสดงความยินดีกับต้นหนาวด้วย อันนี้ก็มอบให้กับ แซกกี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตาม น้องด้วยนะครับซิกแซกเป็นอินฟูนะครับ แล้วก็ต้นหนาวด้วยนะครับ ตอนนี้เป็น อินฟูหลักของกองรอพอนะครับ พรุ่งนี้มีงานใช่ไหมพรุ่งนี้มีงานไปที่กระทรวงกลาโหมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ครูธงก็ไปเดี๋ยว แซกก็ไปทำคลิปด้วยนะครับฝากติดตามนะครับ อย่าลืมนะครับ ไมค์ตัวนี้ใช้ดีนะครับ รีบ รีบรีบเลยนะครับ รีบเลยนะครับ รีบหามาใช้นะครับ เค เก้า ครับ สวัสดีครับผม ครับ